สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้หมกปลาดุกจ้า หมกปลาดุก เดี๋ยวเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้า หมกใส่วุ้นเส้นจ้า หมกใส่วุ้นเส้น นี่จ้า หลายหมกอยู่ พี่น้องกินข้าวยังน้อ ถ้ากินหมกปลาดุกนำกันเด้อจ้าพี่น้อง ถ้ากินหมกปลาดุกจ้า ถ้ากินนำกัน แซ่บแซ่บซิมเบิ่งน้ำมันแล้วพี่น้อง นัวคัก นัวชูรส อุ้ย อันนั้นข่อยไปใส่ละเมื่อกี้ ยกไปยกมาพี่น้องข่อยบ่เห็นอันนี้ ไม้คัด พี่น้อง เฮ็ดหมกน้อยๆเด้จ้าบ่ได้เฮ็ดหมกใหญ่เพราะว่าอันหมกน้อยมันมันพอดีกินเนาะ คันบ่อิ่มก็แกะอีกจั่งซี้เนาะ ย้านกินบ่เบิด ซื้อปลาดุกมาอั่นโตหนึ่งจ้า เลยมาเฮ็ดนี่ล่ะ เรียบร้อยจ้าพี่น้อง ได้ห้าหมกจ้า เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งตอนสุกเนาะจ้า คิดฮอดพี่น้องเด้อจ้า